สวัสดีครับน้องปาล์มแนะนำตัวหน่อยลูก
ชื่อเด็กหญิงวิจิตราภรณ์ วิมุกตานนท์ค่ะ
ชื่อเล่น
ปาล์มค่ะ
น้องปาล์มน้องปาล์มอายุเท่าไหร่ละครับ
อายุ 11 ปีค่ะ
น้องปาล์มเล่นกีฬาอะไรอยู่ครับลูก
เล่นกีฬาเทนนิสอยู่ค่ะ
ตอนนี้ เล่นจริงจังขนาดไหนเอ่ย
ก็ กับอยากเก็บคะแนนไปต่อมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็เล่นเล่นไปถึงระดับทีมชาติแล้วเนาะ
ยังค่ะ
เออแล้วตอนนี้เป็นอะไรนะเป็นเคยเป็นตัวแทน ทีมเยาวชนทีมชาติไปแข่งอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนาะเออแล้วที่แข่งมาได้ รางวัลอะไรมาบ้างยกตัวอย่างนิดนึงครับ
ก็ ไปแข่งที่จีนก็ เดี่ยวได้ที่3คู่ได้ที่2ค่ะ
อืม
แล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยล่าสุด คู่ได้ที่2ส่วนเดี่ยวตกรอบ8ค่ะ
โอเคเก่งมากแล้วตอนนี้ใส่โอเคเลนส์อยู่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใส่มานานเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ถ้าเดือนกันยาก็น่าจะครบ2ปีค่ะ
เออแล้วเวลาใส่แล้วเป็นไงมั่งลูก
ก็
ใส่ยากไหม
ไม่ใส่ไม่ยากค่ะ
ใส่ไม่ยากเนาะแล้วใส่โอเคเลนมันดียังไงอะครับ มันช่วยในการแข่งขันช่วยใน การซ้อมหรือการแข่งของเราไหมลูก
ก็มองเห็นชัดขึ้นค่ะ อย่างเมื่อก่อนต้องหยีตามองบอลแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องค่ะ
อืมแล้ว ถ้าเกิดแต่ก่อนไม่ได้ใส่โอเคเลนก็ต้องใส่แว่น หรือเปล่า
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ก็มองเห็นไม่ชัดเลยเนาะ
ไม่ชัดค่ะ
เออแล้วพอเวลามองเห็นชัดขึ้นแล้ว แข่งขันได้ดีขึ้นไหมลูก
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นตีดีขึ้นอะไรดีขึ้นเนาะ โอเคแล้ว ถ้าเกิดว่า มี นักกีฬาท่านอื่นที่สนใจจะใช้ OK Lens เนี่ย น้องปาล์มคิดว่าจะแนะนำหรือไม่แนะนำดียังไงลองพูดหน่อยลูก
ก็ แนะนำให้มาใส่ค่ะเพราะว่าเผื่อเขาได้เป็นทีมชาติแล้วเขาก็จะได้ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การใช้งานสามารถดูแลเลนส์เองได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เวลาใส่นอนแล้ว มัน เป็นยังไงเอ่ยมันมีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
คิดว่ายังจะใส่ OK Lens ไปเรื่อยๆไหมครับ
ใส่ค่ะ ใส่จนกว่าสายตาจะปกติ
อืม การใส่ OK Lens เนี่ยครับมัน มีประโยชน์กับเรายังไงบ้างครับ
ก็เหมือนกับ เมื่อก่อน เราจะซ้อมอะค่ะ ก็เวลาลูกมาบางทีมันมองไม่เห็นก็ตีไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้มันมองเห็นชัดขึ้นก็ ตีได้หมดทุกลูกค่ะ
อืมก็คือใส่ OK Lens ทำให้มองเห็นชัดขึ้นเนาะเพราะว่าเรามีปัญหาสายตาใช่ไหมครับสายตาสั้นแล้ว น้องปาล์มมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหม
ก็เพื่อนๆที่สายตาสั้นก็มาทำโอเคเลน กับหมอ Vuthipong ได้นะคะหมอเบิร์ต คนที่สายตาสั้นและเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทควันโด เผื่อว่าสายตาสั้น มองไม่เห็นแล้วหลบไม่ทันก็โดนเตะอัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับน้องปาล์มสวัสดีครับ